เริ่ม
ยามรอบนะครับ วันนี้ น้ำมานะครับ น้ำเพียงคอ รอบไปเกือบหมด
น้ำขึ้น
หาอยู่หากินครับ ตามภาษา บ้านนอกบ้านนา
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่เลย นี่ รอบมันจะเตะ ตัวใหญ่เลยอ้วนเลย โอ้
ตัวใหญ่
โอ้ โหดร้าย
ใหญ่ขนาดไหน
โอ้ตัวใหญ่
พี่
รอบมันสิแตกเลย
แน่นอนพี่แน่นอนพี่ เออ ใหญ่ขนาดไหน เต็มรอบอาญะ อาญะโอ้
โอ้ตัวนี้
โอ้ตัว
โหดร้าย
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยปลาบู่เต็มฮอดรอบ
โหดร้ายครับ โอ้
ไผบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งเอาเด้อในนี่ล่ะ
ขอ
ตายหัวปลาเต็งกันตายวัด โอ้ตัวใหญ่ก็ได้ ว่าปลาเข้าไปไหนไหนอ่ะนะ
โอ้ตัว
ลังแตกเออ แกะก็คนบ่อยากได้ โอ้ คนถ่ายก็คนอยากตกคนเรือ เล็กทับตัวนั้นนะ
โอเค
นั่นนะเห็นบ่ โอ้ดังออกเลย เทบ่ได้เด้อบาดนี้ปีนหน้าปีนหลัง
แน่นคัก
ดังฟอกแฟกโนดนะ จบ
จบเถอะ
เบิ่งนางหน้าดู แบบนี้คนนางหน้าหมานนี่ คนหน้าหมานพุ่นหน้า
บ่อยาก
โตละโล ตายบ่นอนกึ่งดึง
ส่งประสาทเบ้าด้วยครับ
<laughs>
หาเงินซื้อส่ง
หาเงินซื้อส่ง เอาใส่แล้วก็เอาลงไว้คือเก้า ปลาบูสดสด